4 ปีกว่าละ ที่มีหนังสือร้องเรียน ให้ไอ้ปปช.แม่งดำเนินคดีกับไอ้พวกข้าราชการชั่ว แต่จนถึงวันนี้ ไม่ใช่วันนี้สิ 28 กพ. 67 แม่งก็ยังไม่สรุปผล ทั้งที่กฎหมายบังคับให้แม่งต้องสรุปผลภายใน 2 ปี หากมีเหตุจำเป็นก็ขยายได้อีก 1 ปีนะ 28 กพ. 67 จึงได้ทำหนังสือถึงไอ้ปปช.ให้แม่งดำเนินคดีกับไอ้กรรมการปปช.และหรือไอ้เลขาปปช.นี่ก็ปาเข้าไปเกือบ 6 เดือนแล้วฮะ แม่งก็ยังเงียบ สงสัยว่าอีกไม่นาน คงจะได้ไอ้เลขาปปช.คนใหม่ กับไอ้ประธานปปช.คนใหม่ มาให้กูร้องเรียนเล่นอีก สนุกชิบหาย